สวัสดีคุณผู้ดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการเพิ่มค่าพลังของตัวเองให้โหดขึ้นนะครับก็สายฟรีดูคลิปนี้จบยังไงก็อยู่รอดแน่นอนนะผมแต่ไม่ถึงขั้นต่ำเขาทันนะเพราะว่ายังไงซะมันก็สู้สายเติมไม่ได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าถึงจะตามไม่ทันแต่มันก็ยังพอแบบไปเล่นในแรงสู้ได้อยู่นะครับโอเควิธีเพิ่มค่าพลังนะครับผมนะอ่ะผมจะเอาตัวผมกับน้องผมเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับตัวผมตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเล่นไม่ขาดแต่ไม่ขยันอ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าเล่นไม่ขาดแต่ไม่ขยันยังไงก็คือผมจะเล่นนี่เอาทุกอย่างเลยของ quest รายวันนะครับผมแค่นี้นะแล้วก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มสักเท่าไหร่นะครับส่วนตัวน้องผมเนี่ยนี่น้องผมก็แต้มไป 17,000 แล้วนะครับผมกับน้องเนี่ยเติมเท่ากันเลยนะก็คือเติมแค่รายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนนะครับผมแล้วก็ season pass 3อย่างแค่นี้นะผมรายสัปดาห์ก็อันนี้นะครับผมเนี่ยรายสัปดาห์2อันนี้นะครับคือจะได้คูปองมานะครับผมต่อวันนะฝั่งซ้ายเป็นรายสัปดาห์ก็ได้ 2,400 ฝั่งขวาเป็นรายเดือนก็ได้ 1,200 นะครับอันนี้คือยอดเงินสูงสุดที่จะได้นะต่อสัปดาห์กับต่ออาทิตย์นะเอ้ยต่อเดือนนะครับเท่านี้นะฝั่งซ้ายราคาจะอยู่ที่79บาทรายสัปดาห์ฝั่งขวาจะอยู่ที่200เท่าไหร่นี่แหละผมลืมละนะครับรายเดือนโอเคแล้วต่อมาผมก็เติม season pass นะครับผมนะ season pass ราคาต่ำสุดนะครับก็คือ269บาทไม่ได้ซื้อ season pass แบบฝั่งที่แพงนะตรงที่แบบมันจะบวกเพิ่มมา20เลเวลอ่ะไม่ได้ซื้ออันนั้นนะครับเพราะที่ไม่ซื้อก็เพราะว่าเกมทุกเกมเนี่ยเท่าที่ผมเล่นมานะ season pass เนี่ยถ้าเราขยันเล่นทุกวันมันจะตันอยู่แล้วล่ะอย่างเช่นอันนี้มันตันที่เท่าไหร่อ่ะมันตันที่100ก็ถ้าเราเล่นทุกวันยังไงมันก็ตันที่100แน่นอนอยู่แล้วครับแค่อาจจะไม่ได้กำไรตรงเนี่ยพวกเนี้ย105 106อะไรพวกนั้นเนี่ยที่เป็นไอ้พวกเนี้ยเอาไว้แลกพวกนี้เอาไว้เพิ่มค่าพลังได้อีกนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยแลกไอ้นี่มาหมดแล้วนะครับแต้มทักษะ500เห็นไหมก็ได้เพิ่มค่าพลังมาอีกแล้วก็รอแลกไอ้นี่อีกเนี่ยอาวุธเสริมอุปกรณ์เสริมเนี่ยแล้วก็ลังเสบียงเกาะเนี่ยนะครับผมก็จะได้นี่อีกเห็นไหมแล้วมีให้แลกนี่อีกเห็นปะขัดเกลาเนี่ยมันจะเพิ่มค่าพลังอีกนะครับอันนี้คือสายเติมที่แบบว่าเติมแบบงบน้อยประหยัดประหยัดนะครับผมนะอ่ะประมาณผมก็เติมประมาณนี้นะครับส่วนใครที่มีงบเพิ่มอีกผมก็ว่าจะเติมอีกนะผมก็คือ269เหมือนเดิมนะครับผมแต่มูลค่าของที่ได้เงินเติมทั้งหมดนี้จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 2,760 หรือ 2,670 เนี่ยลืมแล้วนะครับห่างกัน100เดียวนี่แหละอ่ะตัวเลขนี้นะครับผมนะก็คือมูลค่าเติมเนี่ยราวๆประมาณ 1,000 บาทนะครับผมแต่เราเติมในราคาแค่269 บาทอันนี้ก็คุ้มนะครับก็กะว่าจะเติมอยู่เพราะว่าเกมนี้เวลาซื้อของเนี่ยมันถูกมากเนี่ยถ้าใครมีงบอีกก็เนี่ยซื้อพวกนี้ได้อีกนะครับรายวันแต่นี้มันเสียตังค์เป็นรายวันอะแต่พูดถึงมันก็คุ้มนะแต่ก็โอเคอันนี้คือสายเติมเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะเรามาพูดเรื่องนี้ก่อนเพราะว่ามันจะได้เร่งรัดเลยนะครับส่วนการซื้อของเนี่ยมันก็จะมีการซื้อ เนี่ยซื้ออย่างเงี้ยเนี่ยคุ้มเนี่ยเห็นไหมซื้อแค่เนี่ย10 บาทเนี่ยได้มา 4,000 แต้มแคมป์เลยนะครับอันนี้คือราคามันถูกมากแล้วมันซื้อจำกัดต่ออาทิตย์นะครับอ่ะเนี่ยหรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมราคามันถูกนะครับอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยซื้อ10 อันอย่างเงี้ยก็ได้100 อันอะไรเงี้ยเนี่ยราคามันจะถูกครับเนี่ยของมันถูกเกมนี้อันนี้ไม่ใช่ละเนี่ยอันเนี้ย2อันเนี้ยผมก็ซื้อหมดแล้วเพราะมันถูกมากเลยเห็นไหมราคา3 บาท2 บาทเนี่ยมาได้แพ็คเสบียงมาอัพอุปกรณ์เราอีกนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะแล้วก็ฝั่งโกนี่ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็ไม่ใช่เกี่ยวสายเติมนะนี่ก็คือเงินนี้ก็หาได้เลยนะครับจากเกมฟาร์มเอาก็ซื้ออันนี้เนี่ยแม้มันจะบวกแต้มทักษะอีกเห็นปะอันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 4,000 ปะคือแต้มทักษะเนี่ยก็ดียังไงอ่ะโอเคเราพูดสายเติมไปแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงสายฟรีกันบ้างควรทำอะไรนะครับผมก็บอกไปแล้วผมสายไม่ขยันน้องผมสายขยันเห็นไหม CP ต่างกันแต้มพลังห่างกันตั้งเยอะเลยนะครับเห็นไหมผม 14,000 น้องผม 17,000 เกือบ 18,000 แล้วนะผมก็ตามสายเติมที่แบบหนักๆทันอยู่นะสายเติมหนักๆก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 อะไรอย่างเงี้ยคือก็ตามทันนะครับไม่ได้ถือว่าแย่อะไรเติมราคาแค่รวมๆแล้วประมาณตั้งแต่เกมเปิดมานะประมาณเท่าไหร่วะ 600 ป่ะ
600 กว่าบาท 700
ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเราไปดูกันว่าสายฟรีเนี่ยควรทำอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับก็ไปดูที่วิธีการอัปเกรดตัวละครเราก่อนเลยตรงนี้นะครับผมมันจะบอกหมดแล้วว่าเรายังไม่ได้อัพอะไรนะอย่างอันเนี้ยอุปกรณ์พื้นฐานเนี่ยของผมขึ้น S แล้วดูเหมือนสีตรงนี้จะตันแล้วแต่จริงยังไม่ตันนะอ่ะเรากดเข้าไปดูได้อ่ะเรากดเข้าไปดูปุ๊บใช่ป่ะมันก็จะให้เราไป craft อุปกรณ์เว้ยแต่คือเราไม่ craft เรามาดูตรงนี้เลยนี่นะครับเสื้อผ้าของผมเนี่ยยังไม่ทองว่าง่ายๆคือยังไม่ทองก็คือทำให้กลายเป็นชุดทอง มันถึงจะบวกตันที่สุดแล้วก็มันยังมีเอฟเฟกต์เสริมสถานะเสริมอีกนะครับผมเห็นไหมบวกเนี่ย53เนี่ยหรืออย่างกางเกงผมเนี่ยอ๋อไม่ใช่สิกางเกงนี้อ่ะบวกเสริมทักษะเนี่ยเห็นไหมสถานะเสริมเนี่ย101มันก็จะบวกเยอะนะผมก็มันบวกอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะแล้วถ้าเกิดสีทองก็จะบวกเพิ่มไปยิ่งอีกนะครับอ่ะสีทองมีอะไรไปดูเนี่ยยกตัวอย่างเช่นสีฟ้าเนี่ย craft มาเห็นไหม 80% HP สูงสุด47สีม่วง52สีทอง 5% 59 เห็นไหมครับนี่คือวิธีเพิ่มไปอีกนะครับยังไม่รวมสถานะเสริมอีกนะของชุดนั้นๆอ่ะนี่คือวิธีการดูนะครับต่อมาเรามาดูต่อเรื่องชุดไปแล้วเรื่องอุปกรณ์กับชุดเนี่ยหามาใส่เลยนะครับต่อไปเสริมแกงอุปกรณ์สวมใส่นี่ก็คืออะไรตีบวกครับผมก็คือเราอย่าลืมตีบวกด้วยนะครับตีบวกให้ตันสำหรับเลเวลนั้นๆนะยกตัวอย่างเช่นของผมเนี่ยเลเวลต่อไปคือ 46 แล้วผมเลเวลยังไม่ถึงเนี่ยตีนี่คือตันละนี่คือตันที่สุดละอ่ะต่อไปมาดูที่อุปกรณ์เสริมและการเสริมเกราะกดเข้าไปมากดอัปเกรดด้วยนะครับพวกนี้เนี่ยอัพให้ตันของผมยังไม่ตันนะเห็นไหมไอฝั่งนี้ตันหมดแล้วเนี่ยต่อไปเป็น45แล้วอันนี้คือตันแล้วเลเวล6แต่ฝั่งนี้เนี่ยยังเลเวล5อยู่เลยเนี่ยคือยังไม่ตันนะครับยังอัพได้อีกก็อย่าลืมมาอัพด้วยแล้วก็ชุดเกราะเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นี่ก็อย่าลืมมาอัพด้วยเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้ส่วนวิธีหาผมยังแยกอีกคลิปแล้วกันนะวิธีหาผมมองว่ามันยาวเกินไปนะครับผมเคยทำคลิปนี้มาแล้ว1ชั่วโมงแม่งนานมากผมเลยคิดว่า แยกเนื้อหากันดีกว่าเดี๋ยวดูกันไม่จบผมแค่บอกแนวทางการอัพแล้วกันคลิปนี้คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยบอกวิธีหาแล้วกันว่าพวกอันนี้หามาได้ไงนะครับโอเคอัพตามที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ต่อไปขัดเกลาครับก็คือก็แนะนำว่าให้อัพทุกอย่างเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คืออย่างเช่น1ก็คือ1ให้หมดถามว่าทำไมไม่ไปแบบปืน2 3 4 5 6ไปเลยแล้วที่เหลือ1หรืออะไรอย่างนี้ก็เพราะว่ามันจะมีนี่ตรงนี้ครับตรงเลข6ตรงเนี้ยมันก็คือขั้นของขัดเกลานะก็คือเห็นไหมมันจะเขียนว่าตอนนี้ผมอยู่ในขั้นที่บวก6ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยบวก6แต่ไม่รู้กี่ชิ้นนะเพราะผมมาขั้น6แล้วแต่ขั้นต่อไปของผมเนี่ยก็คือขั้นที่7ขั้นที่7มันเขียนไว้ว่าเลเวลของคุณอุปกรณ์สวมใส่6ชิ้นต้องมีเลเวลขัดเกลา9หรือมากกว่าความคืบหน้า 1/6 ก็คือเนี่ยผมมีอุปกรณ์ที่อัพขั้นเป็นเลเวล9แล้วเนี่ย1ชิ้นนะครับมันเขียนว่า 1/6 เห็นไหมผมต้องเอาอีก5ชิ้นเพื่อที่จะกลายเป็นขัดเกลาขั้นที่7นะครับผมแล้วขัดเกลานี้มันก็จะบวกเพิ่มไปอีกเห็นไหม HP สูงสุด8จาก8กลายเป็น12 damage 32จอเกาะ10เห็นไหมครับประมาณนี้นะก็ที่แนะนำอัพตรงนี้เป็นขั้นๆไป1ถึง1ให้หมด2ให้หมดก็เพราะว่าสมมติยกตัวอย่างเช่นปืนขั้นต่อไปเป็น10เนี่ยใช้อัปเกรดเนี่ยเยอะมากเห็นไหม60แล้วเพิ่มมามันไม่ได้แบบเยอะมากขนาดนั้นนะครับผมก็อย่างเช่นยกตัวอย่างสมมติแต้มพลังบวกต่อไปเนี่ยบวก10เนี่ยเพิ่มมา5เพิ่มมา5แต่ถ้าเกิดสมมติ7ไป8เนี่ยอาจจะเพิ่มไป6อะอะไรประมาณนี้นะคือก็อัพไปทีละขั้นพร้อมๆกันดีกว่าเพราะมันจะใช้ของน้อยด้วยดูนะครับอันนี้คือไป8นะใช้40แต่เนี้ย9ไป10ใช้60เห็นไหมมันใช้เยอะนะครับผมคือเราเอาเรียกว่าเอาของอัพเนี่ยมาอัพตามพวกนี้ให้ทันกันก่อนดีกว่านะครับประมาณนี้นะต่อไปปรับปรุงอุปกรณ์สวมใส่ก็คือรีค่า stat พวกนี้ให้ได้ของดีๆนะครับผมก็รีให้มันได้ของดีๆยกตัวอย่างเช่นกางเกงผมเนี่ย101เนี่ยประมาณนี้ได้ค่าพลังบวกมาอีกเพิ่มอีก101นะครับก็รีหาค่าให้มันดีๆก็ใช้ตัวนี้รีเลยนะครับเนี่ยใช้ตัวนี้หรือถ้าใครอยากจะแบบว่าล็อกไว้กดนี่เลยแล้วก็ใช้เทมนี้ล็อกด้วยครับผมพวกนี้เดี๋ยวค่อยสอนหาอีกทีคลิปหน้าต่อไปทักษะอุปกรณ์ชิปก็ผมไม่มีนะอันนี้สายฟรีก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันครับก็คือเอาไปซื้อเอาเนี่ยในตลาดเนี่ยหรือเล่นกิจกรรมแล้วมันก็จะสุ่มได้มาแต่มัน ยากครับผมอันนี้ก็ทำใจเลยน่าจะยากต่อไปโดรนก็แนะนำนะครับก็ craft ให้มันนะผมไปดูนะ craft ให้มันเป็นเลเวลของปัจจุบันของเรานะยกตัวอย่างเช่นของผมตอนนี้เลเวล40ก็หาโดรนที่มันมีบางอันที่มันเขียนว่า40อ่ะอย่างอันเนี้ยเลเวล1อยู่เห็นไหมแล้วต่อไปโดรนอันนี้เป็นเลเวล2นะครับก็มันจะมีโดรนเลเวล3ที่อยู่ในช่วง40อยู่นะก็อยู่ในโต๊ะ craft ก็ไปหาดูกันโดรนมันจะมีทั้งหมดสีฟ้าสีม่วงสีทองตอนนี้ของผมสีฟ้าหมดเลยแล้วมันเป็นของเลเวล2ด้วยเนี่ยเลเวล2หมดเลยมันยังไม่มีเลเวล3เลยมันก็เลยกลายเป็นประมาณนี้นะครับผมเนี่ยโดรนผมยังแบบเห็นว่ายังขึ้นแบบสีขาวแต่ยังขาวไม่สุดเห็นปะเพราะยังมี อะไรอีกที่ยังสามารถอัพได้อีกนะครับสรุปผมยังต้องทำตรงนี้อีกนะเห็นไหมมันจะมีสีดำๆบอกเนี่ยว่าเรายังไม่ได้ทำตรงนี้นะก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับผมก็ไป craft มาเป็นโดรนสีทองอ่ะประมาณนี้ craft ในโต๊ะ craft เลยนะครับพรสวรรค์ตัวละครก็อ่ะก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผมทำ quest ทำ quest รายวันแล้วก็ทำ quest เนื้อเรื่องที่มันมีให้ทำมันก็จะได้พวกนี้มาหรือมันจะมีพวกสำรวจด่านสำรวจอะไรวะแบบสำรวจอะไรพวกเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะค่อยไปบอกแล้วกันหาได้จากไหนก็อัพสิ่งที่ตัวเองจะเล่นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นระเบิดนี้ผมเล่นผมก็อัพหลักๆไอตัวนี้ต่อมาอัพพวกนี้นะพวกนี้ก็มันจะเพิ่มค่าพลังเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่เพิ่มนะต่อให้เราไม่เล่นอัพพวกนี้มันก็เพิ่มเหมือนกันนะครับแต่แนะนำให้มาอัพที่ passive ไว้ก่อนเลยเพราะ passive เนี่ยได้เล่นแน่นอนเพราะมันเป็นอุปกรณ์ เรียกว่าทักษะติดตัวอ่ะพวกนี้ได้เล่นแน่นอนนะครับอัพพวกนี้เป็นหลักก่อน passive นะลองมาค่อยเป็นพวกอุปกรณ์กับขว้างนะครับผมส่วนถ้าเหลือสมมุตินะเราอัพนี้จนตันละต่อไปเป็นเลเวล46อัพไม่ได้ละก็ไปอัพพวกที่เราไม่ได้เล่นก็ได้เนี่ยพวกเนี้ยที่เราไม่ได้เล่นหรือถ้าเกิดตรงเนี้ยสามารถปลดล็อกได้แล้วแนะนำให้ปลดล็อกตรงนี้ไว้ก่อนเพราะปลดล็อกอะไรใหม่ๆเนี่ยความรู้ใหม่ๆมันจะทำให้ค่าพลังเราเพิ่มขึ้นสูงมากยกตัวอย่างเช่นอัพอันนี้เป็นเลเวล2เพิ่มมาแค่เนี่ยอย่างเงี้ยเพิ่มมาแค่1แต่ถ้าเราอัพอันเนี้ยมีสิทธิ์เพิ่มมาเป็นแบบ50-60เลยประมาณนี้ต่อให้เราไม่เล่นนะเน้นค่าพลังไว้ก่อนต่อไปการฝึกกับแคมป์กดเข้าไปการฝึกแคมป์ก็นี่อยู่ด้านล่างก็เป็นหน้าเดียวกันเนี่ยอ่ะอยู่ด้านล่างก็คือแต้มตรงนี้นะผมเห็นไหมผมมีแต้ม 4,000 เลยเนี่ยก็คือมาอัพพวกนี้นะครับเนี่ยมาอัพก็เหมือนเดิมไล่อัพที่มีให้ปลดล็อกก่อนหลังจากนั้นพอหมดปลดล็อกแล้วมาอัพสิ่งที่เราต้องการที่จะเล่นยกตัวอย่างเช่นโดรนหรือเพิ่ม damage critical ประมาณนี้อัพพวกนี้ไว้ก่อนหลังจากนั้นค่อยมาอัพของรองยกตัวอย่างเช่นได้รับ damage จากซอมบี้น้อยลงอะไรเงี้ยอ่ะของรองเนี่ยค่อยมาอัพทีหลังและในการอัพเนี่ยใช้เงินสีเงินเนี่ยเยอะมากนะผมใช้เหรียญเงินเนี่ยก็อย่าลืมไปหากันอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะบอกวิธีหาพวกนี้เนี่ยพวกนี้แล้วก็พวกแต้มอันนี้นะผมแต้มทักษะนี้โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีหาค่าไอเทมต่างๆเพื่อมาใช้ในการอัปเกรดที่ผมสอนในคลิปนี้นะครับคลิปต่อไปก็รอติดตามเลยแล้วกันนะครับมันจะโยงเกี่ยวกับคลิปนี้นะคลิปนี้สอนเพิ่มค่าพลังไปแล้วแต่ยังไม่ได้สอนหาของเดี๋ยวคลิปต่อไปสอนหาของนะครับก็ต่อจากคลิปนี้เลยใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ